ข่าวด่วนพายุก่อตัวมหาสมุทรแปซิฟิกพายุโซนร้อนปารีเจ ทวีกำลังแรงจากพายุดีเปรสชันอันนี้ไทยรับมือฝนตกหนัก สี่สิบเอ็ด จังหวัดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมในช่วงเที่ยงวันนี้แอดมินจะพามาติดตามเส้นทางของฝนฝนตกหนักฝนตกหนักมากเปอร์เซ็นต์ของฝนในแต่ละภาคแนวโน้มของฝนและอากาศหนาวเย็นจะเป็นเช่นไรกันบ้างพื้นที่สีแดงสีเหลืองเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากและปัจจัยการเข้าสู่ฤดูหนาวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพายุน้องใหม่ที่กำลังก่อตัวในขณะนี้ซึ่งในขณะนี้อยู่บริเวณพื้นที่ทะเลนะครับใกล้กับบริเวณประเทศญี่ปุ่นมีแนวโน้มเคลื่อนตัวทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือเล็กน้อยและคาดว่าจะสลายตัวบริเวณพื้นที่ทะเลต่อไปนะครับไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยและไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ ซึ่งด้านของพายุปาลีเจตลูกนี้ได้ทวีกำลังแรงขึ้นจากพายุดีเปรสชันในขณะนี้อยู่ที่ละติจูด สามสิบเอ็ดจุดห้า องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง องศาตะวันออกมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงอย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยและไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะมีปัจจัยที่ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาสืบเนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เคยแผ่ลงมาปกคลุมที่มีกำลังปานกลางก็ได้เริ่มถอยร่นขึ้นไปปกคลุมประเทศจีนทางตอนใต้แล้วในขณะนี้ ดังนั้นนะครับยังคงหลงเหลือเฉพาะบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงทำให้มีลมฝ่ายตะวันออกพัดแทรกนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามานะครับในด้านของการพัดแทรกนำความชื้นจากทะเลจีนใต้รวมถึงทะเลอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมอีสานตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคตะวันออก ดังนั้นนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำของวันนี้จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่จากมวลอากาศเย็นที่อ่อนกำลังลงทำให้ความชื้นกระจายเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนได้มากขึ้นนะครับ ความชื้นปกคลุมและมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนก็ยังคงมีอยู่ในช่วงนี้ดังนั้นในช่วงเช้าก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมบริเวณพื้นที่ดังกล่าวจึงมีอากาศเย็นเข้ามานะครับและฝนที่ตกหนักตกแรงโดยส่วนใหญ่ทำไมจึงตกบริเวณพื้นที่ภาคใต้ เนื่องจากในช่วงนี้ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนบนทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักจนถึงหนักมากในบางพื้นที่นะครับขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนตกหนักมากปริมาณฝนที่ตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มและจะทำให้คลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนคลื่นต่ำกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนกันนะครับ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมากสีแดง สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพรส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักสีเหลืองบริเวณพื้นที่เพชรบุรี ราชบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดธนวัฒน์แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณพื้นที่พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง พัทลุง ยะลา และนราธิวาส ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ปทุมธานี นครปฐม อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปทุมธานี ปราจีนบุรี สระแก้ว ตราด สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา และปัตตานี ส่วนแอดมินเตือนภัยสภาพอากาศ แอดสนัน แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีฟ้า เสี่ยงภัยปานกลาง บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กาญจนบุรี สุพรรณบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี นครราชสีมา สระแก้ว บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ส่วนพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมากสีแดง บริเวณพื้นที่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี เพชรบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วนการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค จะมีฝนร้อยละ สามสิบ บริเวณเชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ลำพูน ตาก กำแพงเพชร และพิจิตร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางตอนบนของภาค จะมีฝนเข้ามาร้อยละสิบ บริเวณนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา และสระบุรี กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้ติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ